วันนี้เป็นวันที่สองนะคะของกิจกรรมที่เรามากันที่ Go Star Camp นะคะ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ คือเรามาทำถุงผ้ากันโดยจากฝีมือของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะที่ทุกคน ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ วาดไม่เป็นก็ต้อง เออวาดให้เป็นกันขึ้นมานะคะ สนุกสนานมากๆเลยนี่ทำกันสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าแต่ละคนเขาทำเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
หูดับไปเลยนะครับ
ทำธุรกิจนี้นะคะก็จะสามารถที่จะร่วมบริจาคค่ะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของค่าคอมมิชชั่นของเราเท่านั้นเองนะคะ
มันกระจายไปแบบให้น้องอย่างเดียวเลยสุดยอดมาก
ยิ่งเราได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งช่วยเหลือน้องๆได้มากเท่านั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นใบสมัครค่ะ ก็มาเขียนใบสมัครกันได้เลยนะคะ
มีใครจะปั๊มแบบเอ่อเอากำลังจะลงไปทำกิจกรรมนะครับเพิ่งนั่งลงที่เก้า